สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาทำการรับไอเทมนะครับผมก็คือที่จริงมันเป็นไอเทม top up นะครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกเลยนะว่าโคตรจะดีนะครับกับท่าทางใหม่นะครับรอบนี้มีท่าทางระดับสีทองมาด้วยนะครับเป็นท่าทองท่าทองท่าทางนะครับผมท่าทองบ้าเลยท่าทองเหวี่ยงโต๊ะนะหรือทุบโต๊ะอะไรประมาณเก้าอี้นั่นแหละครับผมมาก่อนอื่นนะครับให้เรากดไปที่ปฏิทินนะครับกดลงมามันจะอัปเดตใหม่ให้เรามากดรับตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ผูกบัญชี Facebook หรืออะไรต่างๆอ่าเมลพาร์ทอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็กดรับได้เลยนะตรงนี้นะครับผมกิจกรรมยาวถึงวันที่ยี่สิบนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกับท่าทางนะครับผมรับฟรีๆไปเลยนะครับผมพี่มันไม่ฟรีหรอกมันต้องเติมเงินอ่าดูดูดูเดี๋ยวพี่จะสอนนะครับผมว่ามันหาเงินยังไงด้วยอ่าหาเงินเติมเกมฟรีๆด้วยนะครับผมเป็นท่าทางนี้เลยนี่ฟาดเก้าอี้โอ้โหโคตรดุบอกเลยดุจริงแล้วก็เป็นทางหน้าของไอวอลนะครับผมถ้าใครรู้จักวงคิดนี่ก็น่าจะแบบ rock and roll นิดนึงนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทำการ top up แบบฟรีๆนะครับผมถามว่าพี่มันใช้เงินน่ะเออดูนะครับผมพี่จะกดเติมหนึ่งร้อยแล้วใช้แบบ True Money เอ้ยใช้ True Money Wallet นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับ True Money Wallet ตัวนี้นะครับผมอ่ามีเงินอยู่นะครับผมแล้วเอาเงินจากไหนมาเติมนะครับผมอ่าตั้งใจดูนะครับเติมไปก่อนทีนึงนะครับผมหนึ่งร้อยหกบาทนะครับผมแล้วก็เพชรจะเข้าในไม่ช้าโอ้โหอะไรมาแจ้งเตือนอะไรเออไปไปไปมาอีกมาอีกเอาสามสิบเจ็ดบาทนะครับผมตัวนี้ก็เป็นประมาณสักร้อยกว่าบาทอ่าร้อยเกือบห้าสิบป่ะอ่านับก่อนเอออ่ะเกือบห้าสิบร้อยเกือบร้อยห้าสิบนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ได้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมประมาณสี่ร้อยสิบเพชรนะครับผมตัวนี้เลยเติมแบบฟรีๆนะครับผมอ่ะพี่มันไม่ฟรีพี่เอาเงินเติมก็ True Money Wallet ไม่ใช่นะครับผมตั้งใจดูนะครับคือพี่นะครับมีแอปแอปหนึ่งนะครับผมซึ่งพี่จะปักไว้ตรงด้านล่างนะครับผมซึ่งแอปนี้นะครับผมแจกบัตร True Money แล้วก็บัตร True Money มาเติมเกมได้นะครับพี่เติมเข้า True Money Wallet นะครับผมก็ประมาณนี้เลยถ้าใครสนใจนะครับผมอยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับขอแนะนำแอปนี้เลยนะครับผมลองดูสักนิดหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับผมสำหรับคนที่หาเงินเติมเกมแบบฟรีๆด้วยบัตร True Money แบบฟรีๆครับขอแนะนำ Happy Dummy นะครับผมแอปแอปนี้ครับแจกบัตร True Money แบบฟรีๆดูที่ coin เป็นหลักนะครับสมมุติเรามี coin เยอะใช่ไหมเราทำไงต่อกดไปที่ข้างล่างครับแลกบัตร True Money นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะได้ยังไงสำหรับคนที่สนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมรายละเอียดอยู่หน้าช่องนะไปดูนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้กดไปที่สีม่วงนะครับผมทำการแลกไว้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็กดที่บันทึกคัดลอกเลขบัตร True มานะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมที่เราแลกมาแบบฟรีๆเพราะเก็บ coin ใช่ไหมทีนี้ก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับผมนี่นำมาใส่ตรงในเว็บของ Garena นะครับผมอ่าทีนี้เรากดเลยปุ้มแป๊บเดียวเพชรเด้งเลยนะครับผมเป็น หนึ่งพันสามร้อย เลยนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมหาบัตร True Money แบบฟรีๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยสำหรับคนที่ใส่โค้ดพี่นะครับรับไปเลย หนึ่งพัน coin นะครับผมเก็บไว้แลกบัตร True Money เนาะโอเคอย่าลืมไปโหลดกัน
ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสามารถเติมในเว็บ Garena ได้ถ้าเกิดได้บัตรทรูนะครับอันนั้นก็จะได้เพชรเต็มนะครับหรือใครที่อยากได้แบบไปใช้จ่ายนะครับผมแบบเอ่อในเซเว่นก็เติมเข้า True Money Wallet แบบพี่ได้เลยนะครับผมก็วันนี้เลย ลองโหลดไปเล่นดูครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างพี่ปักหมุดไว้ให้เลยนะครับสำหรับคนที่กดเข้าไปก็จะได้ coin เพิ่มไปด้วยนะเออไปแลกบัตร True Money หรือเติมเข้ามือถือหักเข้าในซิมได้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลย มาดูครับผมชิ้นส่วนแรกไอ้ของรางวัลแรกนะครับผมเป็นทางด้านของ Ice Wall นะครับผมหรือจะเป็นทางด้านของกระเป๋านะครับผมโอ้โหดุมากกระเป๋าที่หนึ่งเพชรเองนะครับผมโอ้โหดุดุไปเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรารับ Ice Wall สักนิดนึงนะครับผม Ice Wall ตัวนี้สวยสวยแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนโมเดลนี้น่าจะดุกว่านี้นะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมดูดูแบบนี้เลยนะครับผม Ice Wall Kiss นะครับผมโอ้โห บอกเลยโคตรเอาโคตรได้โคตรโดนนะครับผมโอ้โหดูดิดูดิดูดิใครไม่เอาก็ถือว่าพลาดนะครับผมโอเครับไปที่เรียบร้อยต่อไปนะกระเป๋านะครับผมระดับหนึ่งเพชรนะครับผมโอ้โหดูดิเห็นไหมคือไอเทมพวกนี้นะครับผมเราจะไม่เสียเพชรนะครับเราเอาเพชรไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมดูดิโอ้โหโคตรจะตึงบอกเลยดูดิ โคตรตึงโคตรได้โคตรโดนนะครับผมดูดีดูดีดูดีนี่เป็นไงเรา แล้วก็เหวี่ยงเหวี่ยงแล้วก็ เฟี้ยงเข้าไปนี่เลยประมาณนี้เลยนะครับผมโอ้โห โคตรเอาบอกเลยนะครับผมก็ท่าทางนี้ดุมากบอกเลยดุจริงๆนะครับผมเป็นท่าทางระดับสีทองนะครับผมดูดิมีเอฟเฟกต์อยู่เอฟเฟกต์ด้วยโอ้โหตุ้มเป็นไงเล่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทั้งหมดก็สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเดียวผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคนที่อยากได้นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยแล้วถามว่าดูดูนี่นี่ ไอ้โหอย่างโต๊ะกระเด็นไปนู่นเก้าอี้กระเด็นไปนู่นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเอาบางคนถามว่าเอ้ยพี่ผมผมไม่อยากเติมเข้า True Money Wallet อะทำไงก็ถ้าเกิดได้บัตร True Money นะครับผมยกตัวอย่างถ้าได้ได้บัตร True Money ก็ไปเติมเข้าอ่าทางด้านของเว็บ Garena นะเออใส่ ยู ไอ ดี เราเราอิน Facebook ก็เติมเขาได้เลย หรือจะเอา อ่า coin ตัวนั้นนะครับในเกมไปเติมเข้ามือถือก็ได้นะครับเติมแบบน้อยๆก็คือเออเติมเข้าโทรศัพท์ให้มันหักในซิมได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเค มามาดูตรงนี้สักนิดนึงนะครับผมก็โทเค็นตัวนี้ให้เราเก็บนะครับผมยาวถึงวันที่สิบเจ็ด สิบแปดจะเปิดให้แลกวันที่สิบแปดนั่นเองนะครับผมเออก็ทั้งหมดเนี่ยพี่นับดูแล้วนะครับผมประมาณห้าสิบกว่าโทเค็นนะครับผมก็เก็บนะมันจะมี quest ประจำวันนะเล่นอย่างงู้นเล่นอย่างนี้อะไรประมาณนี้เป็นประมาณนั้นนะครับผมก็เก็บไปมันเหมือนมันเป็นกิจกรรมขั้นขั้นขั้นส่งท้ายนะครับผมเดี๋ยวเขาจะอัปเดตใหม่แล้วเนาะอัปเดตเกมนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยก็หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือสำหรับสายฟรีก็เล่นเกมไปนะครับผมเล่นเกมเก็บโทเค็นไปพลางๆนั่นเองนะครับผม <coughs> ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผมมีเพชรแล้วทำไงดูจะมาสุ่มของพวกนี้ดีไหม นี่เลยนะครับผมอันนี้คือคลังปาร์ตี้นักสะสมอันนี้ก็จอกเกินบอกเลยพี่ไม่เคยชอบอ่ะนี่หมุนไปซี่ของฟรีหมุนไปซี่หมุนไปซี่เห็นปะโอ้ เศษผลึกคริสตัลเชโดโคตรเอาบอกเลยนะครับผมต่อไป <coughs> นี่เลยนะครับผม sniper นะครับ แล้วก็กัปตันมาร์ฟนะครับผมตัวนี้ก็หมุนพี่ที่พี่หมุนเนี่ยไม่ใช่อะไรพี่ได้แล้วนะเว้ยแต่คือพี่จะหมุนให้ทางด้านของเลข lucky นะครับผมมันเยอะขึ้นเพื่อเวลาอัปเดตเกมนะครับผมเราก็จะอะไรก็จะอะไรก็จะได้ทางด้านของของชิ้นใหม่ของ Lucky Royale มานะครับผมประมาณนี้เลยนะโอเค ประมาณนี้เลยชิวๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูนี่หินผลึกคริสตัลสามารถมีชุดผู้ชายเข้ามายังคือพี่แลกทางด้านของชุดผู้ชายเยอะมากนะครับผมโอเคนี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่นโอ้โหดูดีมีแต่ชุดผู้หญิงนะครับผมที่เหลือแลกมาแล้วโอ้เศษผลึกคริสตัลนะครับผมก็ขาดเยอะเลยประมาณสิบสามอันนะสิบสามสิบสามอันก็จะได้แลกแล้วนะครับผมโอ้โหนี่นี่นี่โคตรสวยซองเฮ้ยปีกสีขาวเพิ่งเห็น Shadow อยากได้ว่ะอยากได้ว่ะก็ไปเอาที่ไหนเนี่ยอ๋อไปเอาในไอ้ตู้นักสะสมใช่ไหมโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมมาจัดปีกขาวนะครับผมสักเจ็ดสิบเก้านะครับผมตุ้มปะโอ้ชิ้นแรกมาแล้วครับผมนี่กางเกงโง่ๆนะครับผมต่อไปอะไรเอ่ยอืมโทเค็นโง่ๆอีกแล้วนะครับผมต่อไปอะไรเอ่ยโทเค็นโง่ๆอีกแล้วนะครับเอ้าปีกออกกับไอวอลเชดโคตรจะเอาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ทีดีโอ้โหไอวอลก็มาดูดิไอวอลมาแล้วนะครับผมแล้วก็ทางด้านของปีกเจ็ดสิบเก้าเพชรโคตรคุ้มนะครับผมเอออ่ะเหลือเอ้ยไม่คิดมันจะออกที่จริงคิดว่ายี่สิบโทเค็นจะมาปีกสีขาวนะเว้ยก็คือจบแล้วนะครับผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งปีกทั้งอะไรอย่างนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยนะโอ้โหดูดิปีกสีขาวมีปีกสีน้ำตาลปีกสีดำแล้วก็ปีกสีขาวนั่นเองนะครับผมโอ้โหง่ายๆเลยดูดิง่ายไหมดูดิปีกปีกสีขาวอีกแล้วโคตรจะเท่บอกเลยนะครับผมปีกอ่านางฟ้าเทวดาอะไรประมาณนี้ก็ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับคนที่สนใจหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับผมอยากได้บัตรชมที่เติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยถ้าทางนี้รออยู่นะสามวันเท่านั้นนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม